จะเป็นยังไงเมื่อคุณต้องมาทำงานวันแรกที่ร้านซักรีด แล้วอยู่ๆก็มีเหตุฆาตกรรมเกิดขึ้นใกล้ๆ แถมคนร้ายยังเป็นฆาตกรต่อเนื่องที่ยังจับตัวไม่ได้อีก จะหนีไปก็กลัวตกงาน แต่ถ้าให้อยู่ต่อก็กลัวจะเป็นของหวานให้ฆาตกร เฮ้ย แล้วผมจะทำยังไงดีเนี่ย เรามาทำอะไรที่นี่ เข้ามาในร้านซักรีด อ๋อ มาซักผ้า อ๋อมีคนอยู่ครับผม บอกเพื่อนร่วมงานของคุณว่ากะของพวกเขาจบแล้ว อ๋อ เรามาทำงานแทน อะไรไฟฉาย จะใช้ไฟฉายต้องเติม Robux ด้วย ขี้งก ฮะ อยู่ๆก็วาร์ปหายไปเลย ไม่ใช่คนแล้ว อะไรเนี่ย ไปที่ด้านหลัง หลังร้านใช่ไหม อุ๊ย เดี๋ยวนะ นี่มันร้านซักผ้าอะไรเนี่ย มีปืนด้วย หยิบได้ไหม โอ้ ต้องเติม Robux เอาตอกเวลาใช่ไหม ตอกเวลา อ่ะ ตอกบัตร ปั๊บ อะไรนี่ บ้อง มาให้บ้องก็ต้องเติม Robux โอ้ย ตำรวจ ตำรวจ มีอะไร สวัสดีครับ ขับทะลุตัวผม ผมมีตัวตนหรือเปล่า คุณตำรวจ โอ้โอ้โห หัวแอฟโรมาเลยนะครับ ว่าไง ทำไมมีเจ้าหน้าที่มาอยู่ที่นี่เนี่ย ฉันควรพูดกับเขาไหม พูดก็ได้ เจ้าหน้าที่ครับ มีปัญหาอะไรหรือเปล่าอ่ะ มาทำอะไรที่นี่ในคืนนี้ครับ นี่ เอาค้าง ฝั่งหน้าฉันเป็นนักสืบ ถูกมอบหมายมาให้คุ้มกันพลเรือน คุณคงไม่รู้เรื่องอะไรเลยใช่ไหมเนี่ย ไม่รู้ครับผม ทำไมเหรอ แต่อยู่นี่ก็ได้นะ เดี๋ยวนะ ซับมันไวมากเลย คือเหมือนกับว่าจะมีคนแปลกๆนะครับ อยู่แถวนี้ ถ้าพบเห็นอะไรให้แจ้งเจ้าหน้าที่ ประมาณนั้น <laughs> ซับโคตรไว ถอยหลังกลับ อุ้ย โอ้โห ดริฟ โอ้ย ล้อก็ไม่หมุน โอ้ รถวาร์ปหายไปแล้ว อะไร โอ้เปิด ตกใจ โอ้โห มือเป็นอะไรเนี่ย หน้ายับมาเลย โอ้ยเกมนี้ก็ค้างบ่อยจริง ถึงเวลาสำหรับการตรวจสอบแล้ว คุณรู้ไหมว่าฉันเป็นใคร คุณเป็นผู้จัดการเหรอ ใช่ คุณเป็นเด็กใหม่สินะ ใช่แล้วครับ ดี อะไรเนี่ย โอ้ซับไวมาก เขาจะมาตรวจนะครับ เขาเป็นผู้จัดการ <laughs> ผู้จัดการหน้าโคตรยับเลย ไหวไหมเนี่ยลุง ไหวปะ ตรวจอะไร โอ๊ยเข้ามาข้างในเลยเหรอ เขาจะไปไหนเนี่ย ลุง ว่าไง ยังเหมือนเดิมดี เหมือนกับเขาจะพูดประมาณว่าถ้ามีอะไรผิดปกติก็ให้แจ้งเขาได้เลยนะครับแบบเครื่องขัดข้องอะไรเงี้ยน่าจะใช่ โอเค ปิดร้านด้วยอะ โหรถแท็กซี่ ฮะ ลงมาแล้ว อุ้ย อยู่โคตรน่ากลัวเลยหมอนี่ <laughs> ผู้หญิงเหรอ ว่าไงครับ สวัสดี ฉันมาซักผ้าด่วนน่ะ อ๋อซักผ้าด่วนก็คือให้เงินเราแล้วเขาก็เอาผ้าไปซัก และไหนคุณพี่ไม่เห็นจะเอาผ้ามาเลยอุ๊ย ฮะ ใส่เงินเข้าไป ไม่เห็นเอาผ้ามาเลย โอ้โห สภาพหน้า โหยิ้มฟันสวยเชียว ทรงผมอะไรเนี่ยโหนี่มัน ทรงผมนี้ต้องเป็นญาติห่างๆของโมลิรันแน่เลยอะทรงแหลมๆผมว่าเดี๋ยวมันต้องดริฟต์ไปแน่เลย นี่โอ้โห มุ้ยคนเมืองนี่ขับรถอะไรกันเอาหาย เฮ้ยฉันต้องเอาขยะออกเอาได้ขยะ ขยะนะครับนี่แล้วก็อ๋อมันจะมีมาร์กจุดแดงๆเอาไว้ เล่นไม่ยากเล่นไม่ยาก เอาไปทิ้งตรงนี้ ใส่ไป อุ๊ยทำไมค้าง ใส่ไปว้าว ไอ้ลุง <laughs> เฮ้ย มาทำอะไรอะเนี่ยลุงมีบางอย่างน่ารังเกียจเกิดขึ้นขอบคุณฉันได้รับแจ้งแล้ว นี่ฉันอุตส่าห์มาบอกแล้วเนี่ยแล้วคุณมาทำอะไรอ่ะ ก็คือเขามาบอกนะครับว่ามันมีอะไรบางอย่างแปลกๆเกิดขึ้นก็คือไอ้ตำรวจนั้นมันมาแจ้งเราแล้วเมื่อกี้นี้ รู้แล้วนะลุงอยู่ๆก็วาบมาข้างหลังตกใจ <laughs> เฮ้ย ว่าไงครับ เฮ้พวกคืนนี้ฉันต้องซักรีดแล้ว ยังเปิดอยู่ใช่ไหม คุณอ่านป้ายด้านนอกไม่ออกอ่ะโอ้ใช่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 โทษทีเข้าใจละ เอ้ยเดาว่าฉันต้องทำสิ่งที่ฉันต้องทำแล้ว ซักไปเลยไม่เห็นมีใครเอาตะกร้าผ้ามาเลยสักคน มายืนมอง อย่ามีใครเอาผ้าเปื้อนเลือดมาซักก็แล้วกัน ครับซักเสร็จยัง ราคาเท่าไหร่อ่ะ$4ฮะต่อการซักหนึ่งครั้งทำไมบางทีซับมันก็ไม่แปลละเนี่ย เอาโอ้โหแล้วซับไวมากผมอ่านไม่ทัน เหมือนเขามาเตือนว่ามันมีฆาตกรอยู่แถวนี้นะครับผม โอ้ ชอบวิธีการขับรถของคนเมืองนี้จัง อุ้ยอ้าว ใครอะ ไม่คันแล้ว โอ้โหท่าจอดเหมือนเดิมเป๊ะ เหมือนเขาไม่ได้มาซักแต่เขาจะมาซื้อไอเทมอะไรเราสักอย่างนะครับ ผงซักฟอกเหรอ ไป กับน้ำยาปรับผ้านุ่มโอเค ได้ เอาไป ขอบคุณ10 ดอลลาร์ฮะโหโคตรแพงเลย10 ดอลลาร์ ตีเป็นไทยก็ดูเกือบ400อยู่นะหรือเกินก็ไม่รู้แค่2อย่างเอง โอ้ย มันมายังไงอะ โอ้นี่มันมาแวบไปแวบมาเลยมันไม่ใช่คนแล้วมันเป็นผีอุ้ยรถตู้นะฮะ โอ้ผู้หญิง สวัสดีครับ ฉันคิดว่าฉันทิ้งเสื้อผ้าไว้ที่นี่ขอตรวจดูได้ไหมเดี๋ยวผมไปดูให้ก็แล้วกัน หาเสื้อผ้าลูกค้า เสื้อผ้าเก่าๆที่ลืมทิ้งไว้อันนี้ปะ ใช่ไหม น่าจะใช่ นี่ไม่ใช่เสื้อผ้าของฉัน โอ้เหรอครับ อ้าวดูเหมือนว่าจะไม่ได้ลืมไว้ กลับไปแล้ว <laughs> อะไรของเจ๊ เอ้ย ต้องขออภัยด้วยนะครับคือบางทีซับมันมาเร็วบางทีก็เป็นภาษาอังกฤษผมอาจจะแต่งสีตีไข่หรือว่าเอาประมาณที่ผมเข้าใจแปลออกมานะครับอาจจะผิดบ้างก็ ขออภัยนะครับ เอาล่ะมันต้องมีตัวอะไรโผล่มาอีกแน่เลย ตรวจสอบด้านนอกอุ้ยเสียงรถตำรวจ อะไร อ้าว โอ้แล้วค้างพอดีเลย อะไรอ่ะ เขาบอกว่าเราไม่ควรจะมาอยู่แถวนี้นะครับเพราะว่ามีฆาตกรอีกแล้ว เขาบอกว่า เราควรจะแจ้งถ้าเกิดเจอคนน่าสงสัยโอ้โหแล้วเราออกมาแบบนี้มันไม่เข้าไปอยู่ในร้านเราแล้วเหรอ เฮ้ยเสื้อโดนอะไรแดงๆอุ้ย อุ้ย ชัดเจนไอ้นี่ฆาตกร อย่าสนใจเลย อะไรกันอะ เขาบอกว่าอย่าถามมากเรื่องไอ้รอยที่เสื้อนะครับมันเป็นธุระของมัน <laughs> ไม่ให้เราเผือก อุ๊ยเกิดอะไรเนี่ยทำไมเสื้อเขาแดง โทรไม่ได้ด้วยแจ้งตำรวจสิ แต่อาจจะเป็นซอสมะเขือเทศหกใส่ก็ได้นะ แล้วผมต้องไปไหนต่อ แอบไปดูเหรอ ลุง เฮ้นี่คุณ เขาก็บอกว่าอย่าไปถามเซาซีอีก โอ้มาไล่เราอีกแล้ว เดี๋ยวแจ้งตำรวจนะ เปิดดูได้ไหมไม่ได้ เอ้ย เสื้อเอ้ย นี่ซักแล้วจริงเหรอ แหมกระโดดมาตรงนี้เลย อะไรอะไฟไหม้ร้านเอาเดี๋ยว โอ้ย ใครมันมาทำอะไรเนี่ย ดับเพลิงดับเพลิง อีโหกองไฟนี่โคตรน่ารักเลย ใครมาเล่นอะไรเนี่ยไฟเต็มร้านเลย อุ้ยจานแดง อาจารย์เอตัวเองสวัสดีครับ ฉันกำลังมองหาใครบางคนอยู่ ไอคนที่ใส่เสื้อเขียวๆไม่นะไม่เห็นน่ะ มาตามหาใครเสื้อเขียว แปลกๆไอ้หมอนี่ ลูกค้านับวันยิ่งแปลกเข้าไปทุกที สวัสดีครับให้อะไรมีอะไรให้ช่วยไหม เหมือนเขาจะมาเตือนเรื่องฆาตกรอีกแล้วครับถ้าผมจับใจความไม่ผิดนะถ้าผิดขออภัยด้วย เราเองก็ไม่ควรจะอยู่ที่นี่แล้วอ่ะ <laughs> โอ้มันโดดมาอย่างนี้เลย มันเริ่มถือมีดมาแล้วเมื่อกี้ <laughs> ไม่ใช่ฆาตกรแล้วไอเนี่ย ผีหลอกวิญญาณหลอนชัวร์ มาอีกแล้ว หวัดดีลุง อยู่ที่นี่คนเดียวเหรอเปล่าครับ ทำไมถามแบบนั้น <laughs> ทำไมอ่ะ ทำไมถึงถามว่าเราอยู่คนเดียวหรือเปล่า น่าสงสัยอะลุงตกใจเสียงซักผ้าปิดประตูก่อนกลัวลุงบุกเข้ามา ทำไมคนที่นี่มาซักผ้าดึกดื่นจังเลยอะกี่โมงกันเนี่ย 2 ทุ่ม โหนาฬิกาไม่เดินเลยอะ โอเคได้เงินมาแล้วใส่ ฮะ โอ้ยเสียงอะไร เสียงเป็นคนกรีดร้องจากใกล้ๆ เสียงมันโดนเกเรเลยฮะเสียงร้อง <laughs> เดี๋ยวไปดูมันมาจากหลังร้านเลย ไอ้ลุงที่เจอที่ถังขยะหรือเปล่า โทรศัพท์อ๋อโทรศัพท์ แจ้งนักสืบหรือแจ้งตำรวจก็ไม่รู้ โทรก่อนผมได้ยินเสียงกรีดร้องอยู่ใกล้ๆครับ มาให้ไวเลย ผมคิดว่ามันน่าจะอยู่ใกล้ๆร้านนี่แหละเสียงมันมาเมื่อกี้อ่ะ โอเคเข้าใจแล้วเขาบอกให้เราอยู่แต่ในนี้นะครับอย่าออกไปไหน โอเคผมปิดประตูแล้ว เขาบอกว่าข้างนอกไม่ปลอดภัยนะครับ แล้วก็ให้ระวังตัวเดี๋ยวเขาจะรีบมามาเร็วมาก มาเร็วมาก โอเคครับตำรวจมาแล้วเราอุ่นใจสบายใจแล้ว คุณนักสืบแอฟโฟร ได้ยินเสียงกรีดร้องมาจากตรงไหนเหรอ น่าจากตรงถนนตรงทางแยกนะครับเมื่อกี้โอเคเดี๋ยวฉันกลับมา เอ้ยอย่าไปคนเดียวถ้าตามหนังสยองขวัญคือลุงไม่รอดนะจะบอกให้ลุงแอฟโรไปคนเดียว <laughs> เฮ้ยผมไปด้วย ไม่ใช่เดี๋ยวมีเสียงกรีดร้องมาอีกทีหนึ่งนี่ฮาเลยนะ ลุงแอฟโรกรีดร้อง เอ้า ตกใจได้ยินเสียงปืนได้ยินเสียงปืน แต่ว่าเขาห้ามเราออกไป โอ้โหแต่ว่าต้อง quest มันบอกต้องไปหา มียิงปืนกันด้วยนะครับ อุ้ยนี่ไง คุณนักสืบ นักสืบถูกแทงตายเอาล่ะเก็บปืนมาอุ้ยฆาตกรจะมาเหรอ อย่านะ แสดงว่ามันต้องอยู่แถวนี้ โอเคผมได้ปืนมาแล้วครับมาดิ เราจะไปไหนอะ กลับไปโทร191ไหม อุ้ยอย่ากระตุกอย่ากระตุกโอ้มีกระสุนอยู่6นัดนะครับ อย่านะ ยิงนะ อุ้ยอุ้ยอย่าค้างอย่าค้าง โทรศัพท์ คุณตำรวจ <laughs> มีคนถูกแทง มันไม่มีใครเฮ้ย โอ้ไฟถูกตัด โอ้ต้องกลับไป reboot นะครับ reboot ก็คืออุ้ยโคตรมืดเลย ใครหน้าอย่างกับเมสซี่ แกเป็นใคร ปืนผมไปไหน เดี๋ยวมันค้างปืน ยิงนะ ยิงนะ โหฆาตกรอะไรเดินช้าโอ้ ยิงนะโอ้ยอย่าค้างอย่าค้างตอนนี้ไม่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 ยิงเหลือนัดสุดท้าย มันไม่ตาย อ๋อ reload ได้โอเคยิง ยิงต่อไป ตายยัง เฮ้ยมันวิ่งมันวิ่งมันวิ่งมันหนีมันหนี เฮ้อ โคตรอึดเลยโดนเป็น10 นัดนะฮะ ไม่เป็นไรเลยอย่างกับคนเหล็ก มันมาอีกแล้วมันมาอีกแล้วยิงนะ ตายสักทีดิเฮ้ยอะไรมันกลางแขน เฮ้ย ไม่ยอมแพ้ไม่ยอมแพ้เหรอเฮ้ยอย่าค้างอย่าค้าง โอ้ โอ้ยมันค้างอ่ะ โอ้โหโคตรอึดเลยโคตรอึดเลย โอ้ยอย่าค้าง โอ้ยแล้วโดนแทงอีกแล้วอ่ะเกมมันค้างอ่ะ โอ้ยยิงไม่เข้าเลย ต้องทิ้งระยะห่างครับทิ้งระยะห่างไว้เผื่อค้างอีกเราจะได้ มีเวลาวิ่ง เมื่อไหร่ลุงจะตาย จะตายแล้วนะจะตายแล้วนะ จะตายแล้วนะลุง เรียบร้อยฮะมันตายแน่ ตายยังไม่ตาย วิ่งหน้าตาเฉย โอเคหารถของนักสืบแล้วก็เพ่นหนีเลยดีกว่าไม่อยู่แล้วร้านนี้ ไปก่อนนะคุณนักสืบ ไปขับรถ คุณหนีรอดโอเค ก็คือฆาตกรไม่ได้ถูกจับได้นะครับโอ้ ฆาตกรก็เอาเสียงปืนจากไหนวะ เอาแล้วมันพาผมมาเกมไหนแล้วเนี่ย โอเคครับสำหรับวันนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับแล้วก็จากผลโหวตนะครับเดี๋ยวผมจะทำ Far Cry Primal นะครับผมนี่ขอบคุณที่เข้ามาโหวตนะครับนึกว่าจะไม่มีคนโหวตแล้ว แล้วเจอกันครับบ๊ายบาย